สวัสดีนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียโค้กสตูดิโอนะครับวันนี้ก็จะมาตอบคำถามนะครับ Q&A นะครับทั้งหมดนะครับที่ทุกคนถามเข้ามาเนาะ ก็ วันนี้ก็จะมาตอบนะครับทุกคนข้อแรกครับขึ้นให้ด้วยนะ เมื่อเราจะกลับมาที่บ้านโป่งนะครับ ก็ หลายปีเพราะตอนนี้คือที่บริษัทยุ่งอยู่นะครับ มีงานเยอะ นะค่อนข้างเยอะเลยทุกคน ข้อที่สองนะครับขึ้นด้วยนะครับ พี่โค้กแอบชอบใคร นะครับ ขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน นะครับผมตอนนี้ก็คุยกันอยู่เนาะ ข้อที่สามกวนตีนหน่อย ปวดขี้ไหม ไม่ครับไม่ นะครับ ข้อที่สี่นะครับอันนี้ เขาคอมเมนต์นะครับ ทางช่องตอนนี้ก็คือคลิปนั้นโดนลบไปแล้วนะครับ ไม่สามารถนั้นได้ หลายคนถามเข้ามานะว่าจะสมัครกู้ภัยตอนไหนก็ปีนี้นะครับ ประมาณเดือนกันยา ตอนนี้งานทุเรียนหมดแล้วนะครับ ก็จะมาสมัครเป็นกู้ภัยเนาะ ก็ ขอบคุณนะครับทุกคำถามนะครับ แล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามทั้งหมด นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณนะครับ การดูนะครับคลิปทั้งหมดของเรา ก็ตอนนี้ก็ทะลุ 2,700 แล้วนะทุกคนก็เอาใจช่วยให้ ถึง 3,000 แล้วกันนะครับ ถ้าก็ถึง 3,000 ทุกเรารอ ดูคลิปเซอร์ไพรส์ได้เลยว่าคืออะไรนะทุกคน ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ